โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบ 8 ทีมสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบสุดท้าย จะกลับมาแข่งขันกันที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์ ช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 กรกฎาคม 2568 โดยหลังจากทุกทีมแข่งขันกันครบ 12 เกมสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้คัดเอา 8 อันดับแรกที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศโปแลนด์ สำหรับทีมที่ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์จะประกอบด้วยอิตาลี บราซิล ญี่ปุ่น โปแลนด์ เจ้าภาพ จีน ตุรกี เยอรมนีและสหรัฐ ซึ่งมีการประกบคู่แบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อย โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบก่อนรองชนะเลิศ วันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.อิตาลีพบสหรัฐ เวลา 1 นาฬิกา โปแลนด์พบจีน คืนวันพุธ วันพฤหัสบดีที่ 24 กรกฎาคม 2568 เวลา 21:30 น.ญี่ปุ่นพบตุรกี เวลา 1 นาฬิกา บราซิลพบเยอรมนี คืนวันพฤหัสบดี สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบสุดท้ายแฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง VBTV